S S S D G S S S D G ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด SDG หรือ Sustainable Development Goals เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดยอาศัยกรอบความคิดที่มองการพัฒนาเป็นมิติของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้มีความเชื่อมโยงกัน และหนึ่งใน สิบเจ็ด เป้าหมายสำคัญที่ต้องบรรลุให้ได้ คือการมีสุขภาพและความอยู่ที่ดี Good Health and Well-being
โดยมีเป้าหมายมุ่งเน้นไปที่การสร้างหลักประกันที่ว่าทุกช่วงวัยจะได้รับสวัสดิการและการมีชีวิตที่สุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็น เป้าหมายที่ต้องการลด ลดอัตราการตายของมารดาทั่วโลก ลดการตายก่อนวัยอันควรจากโรคไม่ติดต่อ ลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ลดจำนวนการป่วยและการตายจากสารเคมี มลพิษในสิ่งแวดล้อม เป้าหมายที่ต้องการยุติ ยุติการตายในทารกแรกเกิด และเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี ยุติการแพร่กระจายและต่อสู้กับโรคติดต่อ เป้าหมายที่ต้องการเสริมและสร้าง เสริม เสริมการป้องกันและรักษาการใช้สารเสพติดและแอลกอฮอล์ในทางที่ผิด สร้าง สร้างหลักประกันว่าจะได้รับการเข้าถึงบริการและข้อมูลอนามัยเจริญพันธุ์ รวมไปถึงการวางแผนครอบครัว และสุดท้าย เป้าหมายที่ต้องการบรรลุ บรรลุการมีหลักประกันสุขภาพ เข้าถึงการบริการสาธารณสุข ยา และวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างปลอดภัย
SDG ถือเป็นกรอบทิศทางการพัฒนาของโลก เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม และคุณภาพชีวิตของทุกคนในโลกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง?